เอ้ยโทรหาลูกชายก่อนสงกรานต์มันสิกลับมายามพ่อบ่วะ
ไปโทรมา โอ้พ่อผมโทรมาครับ
ฮัลโหลล่ะ
สวัสดีครับพ่อ
อ้าวฮัลโหลลูก
ครับ
เออสงกรานต์แล้วนะพรุ่งนี้จะมาหาพ่ออยู่บ่นี่
โอ้น่าไม่ไม่น่าจะได้กลับนะพ่อ
อ้าวทำไมล่ะลูกเอ้ย
ผมงานเยอะครับพ่อ ผมเป็นนายแบบ
โอ้โอ้หนอนนายแบบนี้ลาไม่ได้แล้วช่วงสงกรานต์
ลาไม่ได้งานยุ่งมากเลยพ่อ
อ้าวทำไมล่ะลูก
เพราะผมเป็นนายแบบงานมันเยอะนะพ่อ
อ้าวโอ้นายแบบมันลาไม่ได้บ่ช่วงนี้
ใช่ใช่ครับเพราะช่วงนี้นายแบบก็หยุดไม่ได้นะครับพ่อเพราะว่ามันเป็นสงกรานต์นะ
โอ้ช่วงสงกรานต์นายแบบก็ทำงานหนักเนาะเอาเอาเอาลูกพ่อโทรมาหาเฉยๆเอาเดี๋ยวตอนแลงพ่อโทรหานะ
ครับพ่อครับครับ
อ่าอ่าอ่า
ครับพ่อโอ้
มึงคือบ่บอกพ่อมึงว่ามึงบ่แม่นนายแบบมึงไปตั๋วเลาเฮ็ดหยัง
โอ้ก็ให้กูอ้างแล้วแน่นี่เบิ่งที่ชุดในแบบเบิ่งทรงผมกูนี่
โอ้ยนายแบบหรือนายแบก
ในแบบ
เอาแล้วแต่มึงซะ
ผมเป็นนายแบบครับ
เออไปแล้วฟ้าวมันเร็วเร็วเออเร็วเร็วด่วนเอา
ครับครับครับพี่